สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา อัปเดตราคาสะระแหน่แล้วก็เบิ่งสวน
พอตาย
ผักสวนพ่อตายจ้ะ พื้นที่ก็บ่หลายเด้อพี่น้องไปเบิ่งว่าพ่อเพิ่นปลูกหยังแหน่จ้ะมีรายได้จั่งใดแหน่เนาะในพื้นที่แค่1งานพี่น้อง ไปหาเจ้าของสวนกันจ้ะ พ่อตายสวัสดีจ้า
ครับผม ครับ
จ้ะ พื้นที่1งานว่าที่พ่อสิเฮ็ดสวนนี่
แม่นปลูกสะระแหน่นี่1งานก็ปลูก กระเทียมกับหอมแดงกับผึ้งโรงเมื่อวานนี่ก็งานหนึ่ง ครับ
ดินงามดีแห้งเนาะเป็นดินดำเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
พื้นที่หม่องนี้ พิกัดสวนนี่ก็สิอยู่บ้านเกษตรพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ
เกษตรพัฒนาหมู่ 15 ตำบลบุเปือย
ตำบล บุเปือย อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ
ครับ
พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะสวนนี่
กำลังเพิ่งเฮ็ดมาปีหนึ่งแล้วล่ะนี่
สะระแหน่นี่บ่จ้ะโอ
แม่นตัด้มากำลังสิครบรอบปีหนึ่งแล้วล่ะ ครับ
ลงทุนที่แรกหลายบ่พ่อเอาถามเรื่องสะระแหน่ก่อนเนาะ
บ่ ได้ลงทุนหลายเด้เพราะว่าแนวบ่ได้ซื้อ แนวขอเพิ่นมาปลูก
เอาขอเอาบ่พ่อ
แม่นขอของพี่น้องมาปลูก
จ้า
ครับปลูกนานี่ก็ สิติดไว้นะปลูกหน้าหนาวนี่
บ่
แม่นปลูกได้เลยครับปลูกหน้านี่ปลูกไว้ท่า หน้านี่สิบ่มีราคานะครับอยู่ประมาณ30ถึง20บาทนะครับถุงหนึ่ง3โล
3 โล
ครับตอนนี้เพราะว่าสะระแหน่หน้าหนาวนี่ ผักมันหลายผักมันงาม หน้าหนาวนี่สะระแหน่สิงามครับ
จ้า
เพราะว่า มันถือกับหนาว
โอ้เพิ่นมักอากาศหนาวแม่นบ่พ่อ
อากาศหนาวผักสะระแหน่สิงามเบิ่งเลยขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยโดนละเด้นี่
โอ้
แม่น
ก็คือเราปลูกที่แรกพ่อก็ไถจั่งซี้บ่จ้ะ
แม่นแม่นครับไถแนวนี้ล่ะก็แต่ว่าพว้นคือกับ
โอ
ปลูกผัก กระเทียมนั่นพวนจั่งซั้น
โอ้พวน
พวนให้มัน
ตีดินเว้าง่ายๆเนาะแม่นบ่พ่อ
ตีดินให้มันนวลให้มัน
ตีดินให้มันนวล
ละเอียด
บาดเราได้ยกร่องยกหยังบ่จ้ะ
แม่นโยกคือกันแบบนั้นเพราะว่าหน้าฝน
โอ้
หน้าฝนนี่ น้ำจะขังเพราะว่าฝนเร่งให้น้ำมันตก
โอ
มันสิบ่ได้ขังผักบ่ได้แช่ผักนะน้ำบ่ได้แช่ผัก
้ จ้ะ ยกแปลงขึ้นประมาณ
นี่ล่ะ
10-20 เซนได้บ่พ่อ
20 เซนแม่นประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะ บาดนี้ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไปบ่หรือปักทั่วไปเลย
แม่น ปลูกเป็นระยะ ตั้งแถวเป็นแถวไปเพราะว่า <coughs> ให้มันดูดีนะ แต่ว่าบัดมันใหญ่แล้วมันก็จอดกันคือเก่าล่ะ
โอ้
นี่พอสิปลูกประมาณนี้3แถวนะ
จ้ะ
นานหนึ่งสิ3แถว นี่ นานใหญ่ก็4แถว ปลูกหน้านี่ปลูกได้เลยครับ เพราะว่าหน้านี่มันสิติดไว
มันสิ
บ่คือหน้าฝนหน้าฝนปลูกแล้วมันสิเปื่อย มันถูกฝนมันสิเปื่อย พ่อก็ปลูกหน้านี่ล่ะนี่ปีกายมาปลูกยามนี่ล่ะ
ขวบปีพอดีเนาะ
แม่นนี่ ขวบปีหนึ่ง
บาดนี้
งวดวังหันนี่
รายได้เด้พ่อ
งวดวังหันนี่บ่ ตัดได้100ถุงครับ
งานเดียวนี่บ่จ้ะ
แม่นได้100ถุง
โอ้พี่น้อง
ครับ ได้100 ถุง
100 ถุง
แม่นถ้าแม่นหน้าฝนก็ ตกถุงละ100ก็ งวดละหมื่น
งวดละหมื่น
แม่น แต่ว่าหน้าหนาวนี่ผักสิถูก ก็ถูกถุงละ30บาท มันก็บ่ได้ราคาแต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่ ผัก มีราคานะครับถุงหนึ่ง100บ่หลุด100หน้าฝน
เอองวดหนึ่งนี่หมายถึงว่าจักมื้อพ่อเฮาได้เก็บเทื่อหนึ่งได้เงิน10,000นี่
ประมาณ
พื้นที่งานเดียวนี่
อันตัดแล้วประมาณเดือนหนึ่ง หรือว่าบ่ถึงเดือนก็
ตัด โอ้
เพราะว่าซ้ำมันเฮาตัดเป็นงวดนะครับ
จ้ะ
นี่คืองวดนี่พอบำรุงมันสิยาวแล้ว นี่
ตัดออกแล้วเบิดงานหนึ่งเลยเนาะ
ตัดแล้ว
มันสิได้100ถุงพอดี
แม่นครับ100กว่าถุงแล้วแต่
พื้นที่หนึ่งงานพี่น้อง โอ้แล้วแต่ผักเฮางามเฮาขี้ร้ายเนาะแล้วแต่บำรุงได้
แม่นแม่น ครับ
บัดนี้ใส่ปุ๋ยสูตรใดพ่อผักนี่เวลาเฮาตัดออกแล้วนี่
สูตร ตัวใดล่ะลืมแล้วบัด
<laughs>
ตัวใดเฮ้ย เออ
โอ้สูตรเดียวกันกับสวน
เออสวนนั่น
ดี 1588
เออนั่น แม่นแม่น สูตรเดียวกัน กับสวน สายธาตุเพิ่น
จ้ะเพราะว่า เพิ่นว่ามันเขียวงามทนดีเนาะแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น
เออสูตรนี้ดีเป็นของปุ๋ยอิหยังเกาะ
ดีท็อป
ดีท็อก อัน แต่ก่อนนี่พื้นที่หม้องนี้ปลูกหยังพ่อคือได้มาเปลี่ยนเป็นปลูกพืชจั่งซี้
แต่ก่อนก็ปลูกง่วนพืชล้มลุก แบบว่ากระเทียมหอมนี่ล่ะ
โอ
เอ้อเพราะว่าปลูกแล้วก็ มันก็บ่คือผักสะระแหน่ สะระแหน่นี่ตัดแล้ว มันก็โป่งขึ้นมาใหม่เราบ่ได้ปลูกอีก
โอ้
ปลูกเทื่อเดียวก็ตัดได้เป็นปี2ปี
จ้ะ
ปีหน้าก็ตัดได้นี่เพราะว่ามันบ่ทัน ยังงามอยู่ พื้นที่
ตามที่ผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนพ่อเนาะเพิ่นว่าได้จักปีพ่ออายุมันจั่งสิวายได้ปลูกใหม่
เออ 3 ปี
3ปีเนาะเต็มที่เนาะ
นะ 3ปี 3ปี
อู้พี่น้องน่าลงทุนเด้อจ้ะ
ครับ ครับ
ถ้ามีตลาดรับซื้อเนาะวงเล็บก่อนเนาะ
นี่ มีครับ
เออคือทางเฮานี่ทางใดพ่อมารับแม่ค้า
เจติ๊กบ้านซำน้อยแล้วก็เจจิตโนนน่ะมันโนนงามบ่
จ้ะบ้านโนนงาม
โนนปลาเล่าน่ะแม่น
พิจิตรเพิ่นแล่นซอยนี่ประจำ
เพิ่น แม่นเพิ่นมานี่เพราะว่าสองเจ้านี่ล่ะมาประจำอยู่นี่
จ้ะ เพิ่นมาเอาทุกมื้อบ่พ่อ
แม่นมาทุกมื้อ
โอ
มาทุกมื้อเพราะว่า
้
สวนมีบุญนี่เพิ่นสิตัดอยู่เลย สวนมีบุญเพิ่นหลาย
จ้ะ
เออ
กะเพิ่นรับทุกอย่างแม่นบ่พ่อของกินเนาะ
แม่นแม่นครับ
เจจิตเจติกพี่น้อง
ครับ
เห็นแต่เพิ่นแก่ผ่านหน้าบ้านเต็มรถ
เออ
ทุกมื้อละ
แม่นทุกมื้อเพิ่นสิเอาแถวสีทองหนองทับมาเกาขามมานี่บุคำมานี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
เส้นมานี่
เออ
เออ
กะสะระแหน่ก็ถือว่าน่าปลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับน่าปลูก
น่าปลูกลงทุนเทื่อเดียวเออ
ผมสิขยายอีกอยู่นี่ นี่ลอกนี่
นี่บ่
แม่นสิขยายมาอีกอยู่
ลอกนี่สองแถวนี่ก็งานหนึ่งบ่พ่อ
แม่น แม่น
โอ้
เป็น2งานบ่
เอาไปถามเรื่องหอมกับกระเทียมนำก่อนโอ๊ย
<laughs>
ตำแต่กล้วย <laughs> บาดหอมกับกระเทียมนี่ เป็นหอมแดงบ่พ่อ
ครับหอมแดง
หอมแดงหอมปลูกไว้ลงหัวปลูกเรียบร้อยแม่นบ่จ๊ะนี่
ปลูกแล้ว
โอ
หว่านขี้ไก่แล้ว
้ จ้ะ
เออ
ปลูกลง
ครับ
แล้วเราจั่งหว่านขี้ไก่กลบเทิงบ่
แม่นแม่น
บาดนี้หอมกระเทียมนี่ปลูกโดนปานใดพ่อจั่งได้เก็บผลผลิต3เดือนเนาะ
3 เดือน แม่นถ้าปลูกเดือนนี้มันก็สิเป็นปลายเดือนธันวาล่ะเนาะมันสิมกรากุมภามีนา
ประมาณนี้
สิ้นมีนาสิ้นมีนาสิเก็บ ประมาณนี้ ซุปี
นี่ ซุปีบ่
แม่น
พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วสำหรับม่วนนี่
เฮ็ดซุปี
ซุปีเลย
แม่นแต่ก่อนปลูกเต็มเลยเดะนี่
บ่
แม่นบ่ได้เฮ็ด
โอ
ส่ำนี้เดะ
้
นี่ปลูกพอแต่ว่าได้ปลูกได้กินซื่อๆดอก ปลูกขายปลูกเต็มเป็นไร่นี่
บ่
แม่น
ก็คือว่าเคยเฮ็ดหอมกระเทียมมารายได้มันบ่สู้สะระแหน่แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่สู้เพราะว่า
โอ้
3เดือนจั่งได้เทื่อหนึ่งสะระแหน่นี่ป๊าถ้าแม่นอย่างโดนก็เดือนหนึ่งได้ตัด
จ้ะ
แม่นตัดอยู่เลยหมดปี สู้สะระแหน่บ่ได้ดอกหอมกับกระเทียม
ร้อนฝนหนาวได้เบิดปีเนาะ
แม่น
ว่าแต่มีน้ำรดนำเนาะพ่อเนาะตลาดทางนี้ก็สะดวกพี่น้องง่ายแรง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าน่าปลูกอยู่กระเทียมก็สิอายุประมาณส่ำกันแม่นบ่พ่อ
ครับ แม่น
ลงหัวถึงเวลามันลงหัวประมาณ
3 เดือน
จ้ะ3 เดือน
3 เดือนได้เก็บ
เออปลูกบาดนี้โรยขี้ไก่แล้วก็เอา
ฟางกบ
ฟาง คลุมหนาเลยเนาะพ่อแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้เพื่อรักษาความชื้นบ่จ๊ะ
แม่น รักษาความชื้น
แล้วก็รดน้ำรดน้ำทุกมื้อบ่พ่อ
ทุกมื้อ
สะระแหน่ก็คือกันบ่จ๊ะ
แม่นรดเช้าแลงสะระแหน่
เช้าแลงโอ้
ครับ
อันบาดนี้ปลูกได้ทุกสภาพดินบ่จ๊ะสำหรับสะระแหน่นี่
สะระแหน่ก็ เห็นเขาปลูกก็ปลูกได้ดินแดงก็ปลูกได้เดะล่ะดินทรายก็ปลูกได้
บ่
หน้านี้ก็แถวดินทรายพู้นล่ะแถวนอกเพราะว่าเขาปลูกได้บัดนี้แถวไร่เรานี่มันก็เลย มันเป็นผักหลายมันก็เลยถูก ถ้าหน้าฝนนี่แถวดินทรายเขาปลูกบ่ได้
โอ
แถว้เราปลูกได้บัด <coughs> ผักมันน้อย มันก็เลยผักมีราคาช่วงหน้าฝน
เราก็สิได้เปรียบหม้องดินทางเราระบายน้ำได้ดีเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นครับ
ถ้าดินทรายมันสิอมน้ำ
บ่มน้ำผักสะระแหน่สิบ่งาม
ผัก จ้ะ ก็แสดงว่าปลูกได้ทุกสภาพดินแต่พี่น้อง
ครับ
แต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝนดินทรายก็สิลำบากแหน่
ครับ
จ้ะ คือทางนี้มีรายได้ตลอดปีเนาะพ่อเนาะ
แม่น หมดปี
เออ เอาเฉลี่ยปีหนึ่งพ่อได้จดไว้บ่ที่เฮ็ดมาสะระแหน่นี่
บ่ได้จด บ่ได้จด
ได้เดือนละหมื่นบ่พ่อเฉลี่ยแล้ว
ได้ครับ
ได้เนาะ
เออ ได้เดือนละหมื่น
พื้นที่1งานที่ปลูกสะระแหน่
ครับ ได้เพราะว่า
เอาตีเอาเดือนละหมื่นเนาะพ่อเนาะ ปีหนึ่งก็
ราคาอันมันสิอยู่100นะบ่หลุด100น้ำหน้า
หน้าฝน
หน้าฝนบ่หลุด 100
จ้ะ หน้าหนาวนี่ผักงาม แต่ว่าได้ราคาต่ำ
ต่ำ
แต่ว่าก็พออยู่ได้บ่พ่อหน้าหนาวนี่เนาะ
ครับพออยู่ได้ พออยู่ได้
พอประคองไป
เออ
จ้ะ การลงทุนก็พ่อว่าขอนำพี่น้องมาปลูกว่าซั่น <laughs> พ่อมีต้นพันธุ์ขายบ่จ้ะ
<laughs>
ถ้าเผื่อมีผู้สนใจอันผักสะระแหน่นี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ โอ้ มี
มีอยู่เนาะ
มี
จ้ะ พ่อมีเบอร์โทรบ่
มี
อ้าวขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
082
จ้า
134 3606
จ้ะ พ่อตายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กะเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ สำหรับผู้ที่ อยากปลูกลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะเอาไปจักถุงสองถุงได้บ่พ่อ
ครับ ได้เบิด
เนาะ
ครับ
จ้ะกลับมาหาพ่อได้คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายจ้ะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกสะระแหน่ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เด้อพี่น้องพื้นที่1งานก็รายได้ก็ตกอยู่เดือนละหมื่นอยู่พี่น้องก็ถือว่าพ่อ ได้ใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะหมุนเวียนพี่น้องพอได้ลงทุนอย่างอื่นต่อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า